สวัสดีค่ะ พบกันในรายการ Light Life ชีวิตสบายสไตล์เบาๆทุกวันศุกร์เช่นเคยนะคะ หลายๆ คนก็คงจะชื่นชอบวันศุกร์ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์ คืนนี้เราจะได้hang out กันยาวๆ และยิ่งคนทำงานก็ยิ่งชื่นชอบเป็นพิเศษค่ะ เพราะวันนี้เป็นศุกร์สิ้นเดือน เงินเดือนออกแล้ว เราเตรียมตามไปช้อปปิ้งกันดีกว่าค่ะ แล้ววันนี้นะคะนิวกับพี่ภูริก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบจักรยานนะคะ แต่ไม่อยากซื้อในราคาที่แพง ต้องตามพี่ภูริไปเลยค่ะ เพราะว่าพี่ภูริจะพาไปพบกับจักรยานมือสองที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตามไปเลยในช่วง Trendy Trendy ค่ะ
ช่วง Trendy Trendy
เอาละครับในช่วง Trendy Trendy ของเราในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาสถานที่ที่หนึ่งครับเอาใจคนที่ชอบในเรื่องของจักรยานเพราะตอนนี้กำลังฮอตฮิตมากๆที่เห็นจักรยานอยู่ข้างหลังนี่นะครับเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยนะครับมีจักรยานเยอะมากๆเยอะยังไงไปดูกันครับ
อะไรนะ อะไรได้ที่สอง
อ้าวสวัสดีครับคุณเบนคุณเบนจาก
ครับสวัสดีครับ
BB จักรยาน
ครับผม
ถามถึงที่มาที่ไปนิดนึงครับว่า BB จักรยานนี่มันเริ่มต้นได้ไงฮะ
คือเริ่มต้นเนี่ยตอนแรก
ขี่จักรยานเองปะ
ขี่บ้างครับตอนนี้ไม่ค่อยได้ขี่เท่าไหร่
ขี่บ้าง ไม่ค่อยได้ขี่
ครับผมตอนแรกเริ่มมาจากตรงเนี้ยมันเป็นอู่รถยนต์เก่า
ครับ
ของพ่อ
ของที่บ้าน
ใช่แล้วเสร็จปุ๊บมีเพื่อนพ่อเนี่ยเขาซื้อจักรยานมาจากญี่ปุ่น
ครับ ครับ ครับ
ประมาณ1,000 คัน
โอ้
ประมาณว่าเขาทำไม่ไหว
ครับ
พ่อก็เลยซื้อขึ้นมา
อ๋อก็เลยไปซื้อจักรยานเพื่อนมา
ที่นี่เลยครับมาฝากไว้ที่นี่
ที่นี่มาฝากไว้ที่นี่ด้วยอ๋อ
ใช่ตอนนั้นย้ายอู่ไปที่รังสิต
ครับ ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บพ่อก็บอกเออเนี่ยไปเรียกเพื่อนมาสี่คน
ครับ
มาช่วยกันประกอบ
อ๋อประกอบจักรยานเริ่มต้นประกอบ
ประกอบไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับประกอบ
ครับ
ค่อยๆประกอบทีละคัน
ครับ
แล้วคนก็มาซื้อเอง
อ๋อคนก็เดินผ่านมาอ้าวเฮ้ยจักรยานขอซื้อหน่อยขอซื้อหน่อย
ใช่ ใช่
ธุรกิจของเรานี่คือเราไปเอาจักรยานมาจากต่างประเทศเหรอครับนี่เป็นจักรยานมือสองหมดเลยใช่ไหมฮะ
ญี่ปุ่น มือสองจากญี่ปุ่นครับ
อ๋อเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้จักรยานแล้วเขา
ใช่ คืออย่าง
ใช้แล้วทิ้งอย่างเงี้ยหรือว่าไงฮะ
เขาไม่ได้ทิ้งครับส่วนมากเนี่ยมันจะมีทะเบียนอยู่
อ๋อ ครับ
เนี่ยครับสีส้มๆจะมีเกือบทุกคัน
ส้มๆตรงนี้ ครับ
บางทีเขาจะโดนยึดจอดผิดที่ทะเบียนหมด
อ๋อ ครับ
ไม่ได้ต่อ เหมือนพรบอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ คือเราก็เลยเอาช่องว่างทางธุรกิจนี้ไปประมูลรถเข้ามาอย่างเงี้ยเหรอฮะหรือว่าไง
ก็เขาจะมีพ่อค้าคนกลางที่นู่นประมูลอยู่แล้ว
ครับ
เสร็จปุ๊บพี่ผมที่อยู่ที่นู่นเนี่ยเขาก็ซื้อ
ครับ
แล้วก็ใส่ตู้ลงมา
อ๋อ ก็คือซื้อยกล็อตเลย
เขาไม่ครับซื้อทีละคัน
ต่อเลือกเป็นคันๆอ๋อ
เลือกเป็นคันๆไม่งั้นสภาพมันจะไม่ได้ครับ
คือของเรานี่ไม่เน้นว่าจะต้องเป็นรถแบบรถเสือหมอบรถ mountain bike อะไรมันคือเราเอาหมด
มีหมดเอาหมด
แล้วจุดเด่นของ BB จักรยานนี่คืออะไรครับราคาเราถูกกว่าที่อื่นไหมฮะ
ราคาไม่ถูกกว่าที่อื่น
อ๋อ
ราคาก็จะประมาณกลางๆ
กลางๆแพงกว่าก็มี
จนบางทีก็แพงกว่าก็มี แต่ว่าเราเน้นการขายมากกว่า
ครับ
เน้นบริการ
ครับ
รับประกันตลอดชีวิต
หมายถึงว่า
หมายถึงว่าสมมุติคุณไปล้มมาคุณอะไรผมซ่อมให้
อ๋อเอากลับมาซ่อมให้เลย
คิดค่าอะไหล่อย่างเดียวคุณไปล้มมาล้อแตกก็ต้องคิดตามราคาไปแต่ว่าผมไม่คิดค่า service
อ๋อคือเราไม่คิดค่าแรง
ครับ ไม่คิดค่าแรงเลย
เราซ่อมให้
ต้องแต่ถ้าซื้อที่นี่เท่านั้นนะครับ
อ๋อต้องจักรยานของเราเท่านั้น
ครับ ครับผม
สนับสนุนโดยสิงห์ไลท์